ตะลุยสวนไปกับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ อยู่ที่อำเภอ
ละแมครับผม
ละแมนะครับก็วันนี้อยู่กับคุณ
บอยครับผม
คุณบอยนะครับ เกษตรกรหนุ่มที่ใช้ปุ๋ยเรามานานนะครับแล้วก็ใช้มาต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวเนื้องานนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณบอยนะครับบอกว่าเริ่มใช้เพราะอะไรยังไงนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังก่อนหน้าที่จะเข้ารายการนะครับเราก็ได้คุยกับคุณบอยครับว่า ในส่วนของต้นเนี้ยนะครับมีปัญหาคือลงสารไปแล้วแล้วก็โทรม นะครับฟื้นไม่ขึ้น
ครับ
นะครับมันเป็นยังไงฮะคุณบอยตอนนี้
เมื่อก่อนมันในตอนผมลงนะครับไอ้มันเป็นในโรคไอ้ใบไม้ใบไม้อะ
อ๋อ
ไหม้จากขอบเนี่ยขอบด้านข้างนะ
ก็คือพูดง่ายๆพอพอลงสารไปปุ๊บเนี่ยนะครับใบมันไหม้
ครับ
นะครับแล้วก็แก้ไม่หายเลย
แก้ไม่หาย
ครับอืมต้นโทรม
ต้นโทรมแล้วก็ผมมาใช้สูตรหนึ่งนี่
ใช้สูตรหนึ่งฟื้น
ฟื้นครับ
นะครับ ก็ เป็นผลงานของสูตรหนึ่งเลยตั้งแต่แรกนะครับแต่หลังจากฟื้นมาก็คือเราก็ใช้สูตรหนึ่ง
ครับ ตลอดเลยครับครับ
ฟื้นมาตลอด นะครับจนตอนนี้เนี่ยคือ
ฉีด
ทุเรียนกี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ห้าปีครับ
ห้าปีเราขึ้นมานี่ก็อยู่บนเขานะฮะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นที่สูงพอสมควรแดดร้อนลมแรงนะครับแต่ว่าก็ยังเจอมาเจอทุเรียนสวยนะครับถามว่าสวยไหมสำหรับเราเนี่ยเราเดินทางเก็บงานมาตลอดเนี่ยเราถือว่าแปลงนี้จะว่าเป็นแปลงที่สวยสวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับในส่วนของต้นนี้ที่ฟื้นแล้วเนี่ยคือมันมันกลับมาเป็นอีกไหมฮะหมายถึงว่า ตอนนั้นที่เราใช้สูตรหนึ่งฟื้นหลายๆคนมีคำถามไงว่า มันเฉพาะตอนแรกหรือเปล่า แล้วก็ ตอนหลังมาโทรมไหมอันนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นเลยครับ
ก็คือฟื้นแล้วฟื้นเลย
ฟื้นเลยก็ฟื้นเลยครับ
อ๋อ ก็เราใช้ส่วนหนึ่งอย่างเดียว
ครับ
ครับอืมตอนนี้ลงสารไปแล้วด้วย
ลงสารไปแล้วครับเมื่อวันที่หก
ลงสารได้กี่วันฮะ
เมื่อวันที่หกครับ
อันนี้เป็น วันที่แปด
แปด
นะครับวันที่แปดเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นการลงสารเพื่อจะทำทุเรียนล่า
ลา
นะครับก็คือตอนนี้มันอยู่ในฤดูกาลของชุมพรแหละฮะในฤดูกาลของภาคใต้แต่ว่าปีนี้ทุเรียนยังไงมันก็มาช้ากว่าปีที่แล้วประมาณหนึ่งเดือนได้นะ
ครับผม
ปีนี้ฤดูล่ามาพอสมควรนะครับหลายคนก็สะสมอาหารมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เพิ่งจะออกกันทีนี้ ไอ้ที่ทำล่านี่คือ ก็คงจะ จุดประสงค์คือต้องการจะหลบทุเรียนฤดู
ใช่ครับมันออกกันเยอะเลยก็
ครับ จะได้ไม่ไปไปปะทะกับเขา
ใช่
นะอืมครับ
ต้องหาวิธีนะฮะ
ครับต้องหาวิธี
ครับ ตอนนี้เห็นว่ามาทำทุเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่สุราษฎร์
ครับผม ครับสุราษฎร์ครับ
ครับก็ตอนนี้หันมาทำทุเรียนดูแลทุเรียนเองด้วย
ครับผม
นะครับ เราทำยังไงฮะมันถึงออกมาแล้วดีขนาดนี้การใส่ปุ๋ยทางดิน ประกอบด้วยไหม
ประกอบด้วยครับ
ครับ
แต่ผมเน้นเจ็ดวันฉีดครั้งเลยครับ
อืมตอนนี้ก็เห็นว่า รับคำปรึกษาจากฝ่ายวิชาการเราคุณศักดิ์สอนอยู่นะครับก็
ใช่ครับ
ใส่ต้นหนึ่ง
ครึ่งกิโล
กี่ขีดครึ่งกิโลครับถามว่าขาดไหมฮะมันก็ไม่ขาด
ไม่ขาดครับ
นะครับเท่าที่เราดูนะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูครับว่าการใส่ปุ๋ยนะครับทางดินร่วมกับการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟครับ ใส่ปุ๋ยแค่ครึ่งกิโลเนื่องจากว่าที่เราฉีดอยู่ก็คือปุ๋ยนะ
ครับ
นะครับฉีดอยู่ก็คือปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยซึ่งเป็นธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับมันได้กินเร็วและถามว่าเพียงพอไหมก็ดูสภาพใบฮะใส่ปุ๋ยแค่ครึ่งกิโล ระยะเวลาของการใส่มันใส่บ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ประมาณเดือนเดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้ง ครับก็
ตามอัตราที่เรา
เข้าหลักวิชาการนะครับตามเวลาที่เราแนะนำก็คือ
ครับ ประมาณเดือนละครั้ง
พืชมันจะกินอาหารแค่เดือนละครั้งเท่านั้นเองนะครับหมายถึงว่ามันสังเคราะห์แสงแล้วก็ปลดปล่อยให้พืชกินเนี่ยก็คือ
ครับ ผมจะผสมกับไอ้ปุ๋ยไอ้ตัวฮิวมัสไฟนะ
ครับ อ๋อก็คือเร่งการกิน
ครับ
เร่งการกินด้วยแล้วก็
เร่งการกินด้วยครับ
คุมในเรื่องของโรคด้วยนะครับเพราะว่าตัวฮิวมัสไฟเราเนี่ยมันมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยและกลุ่มจุลินทรีย์นะครับป้องกันโรคทางดินครับ
ครับ
เอ่อก่อนหน้าสภาพสวนเป็นยังไงครับมัน ออกมาแนวนี้ไหมหรือว่าใกล้เคียงกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมฮะ
มันก็ ตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืมก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
เห็นว่าแถวแถวเนี้ยนะครับก็มีเกษตรกรที่ใช้ตามด้วย
ครับ
ครับก็หลายคนเมื่อกี้เราก็ไปอีกแปลงหนึ่งของของ
ของคุณลุงครับ
คุณลุงใช่ไหมครับก็ใช้เหมือนกันเดี๋ยวเราเดินดูโซนนี้ก่อนนะฮะ นะครับ ลงไปด้านล่างเนี่ยฮะคือสวยทุกต้นเลย นะครับ น้ำนี่เราให้ยังไงครับน้ำบนนี้ดึงมาจากข้างล่าง
ดึงจากข้างล่างครับผม
ให้บ่อยไหมฮะน้ำ
ปกติผมให้อยู่ทุกวันครับตอนนี้ผมฉีดสารผมก็เลยเว้นไว้
อ๋อก็คือต้องเลี้ยงเลี้ยงไว้หน่อย
ครับ
สำหรับเรื่องของพื้นที่แบบนี้
ครับผม ครับ
นะครับกับการดูแลให้สวยแบบนี้นะครับยังไม่ตัดยอดนะฮะ
ครับผมยังไม่ได้ตัดเลย
ครับยังไม่ตัดยอด ก่อนที่เราจะลงสารเนี่ยเราใช้สูตรไหนฮะ
ใช้สูตรสองครับ
ใช้สูตรสองก็คือเร่งให้ใบเพสลาด
ครับ
แล้วก็สะสมอาหารไปด้วย
ครับ
นะครับหลายคนที่ ถามบริษัทเข้ามานะครับว่าการ ที่เราจะลงสารเนี่ยเราต้องสะสมก่อนหรือว่า
ทีหลัง
เราจะสะสมทีหลังนะครับก่อนการลงสารจริงๆแล้วเนี่ยครับกรณีของใบเนี่ยนะครับ ใบเพสลาดอย่างเงี้ยครับเราจะลงสารแล้วเพื่อให้ใบชุดนี้ซับสารได้มากที่สุดเพื่อให้สารวิ่งตามท่อน้ำเลี้ยงเข้าไปสู่ปลายรากได้นะครับสู่เซลล์ต่างๆได้เพื่อหยุดยอดหยุดรากนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ในกรณีของการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟครับ เราก็เริ่มใช้ตั้งแต่ใบ นะครับรุ่นที่สอง
ครับ
นะครับ เริ่มกลาง เราใช้ได้แล้วครับ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ใบนี้ชุดนี้มันใหญ่มากสักเท่าไหร่เพราะมันใช้พลังงานเยอะนะครับเพราะนั้นคือใบชุดที่สองเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ใบเริ่มกลางนะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อใบเริ่มกลางเสร็จปุ๊บนะครับใบเพสลาดเราก็ได้ลงสารเร็วขึ้นนะครับนี่คือการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟกับกลุ่มที่ทำสารนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ ยอดนะครับเราลงสารเร็วเนื่องจากว่า เรากลัวไม่ทันรอบด้วยนะครับ ก็ใบส่วนหนึ่งมันเริ่มแก่นะครับแล้วใบส่วนหนึ่งก็ แตกออกมาอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นยอดพวกนี้นะครับเวลาโดนสารเข้าไปก็อาจจะมีกุดบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กระทบครับเพราะใบเราเยอะอยู่แล้วนะครับ ถือว่าพอใจไหมในเรื่องของผลงาน
พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ
พอใจเป็นอย่างมาก ถ้าไม่พอใจคงไม่เชิญเรามาวันนี้นะ
<laughs>
เพราะเห็นคุณศักดิ์สอนบอกว่าเชิญเรามาวันนี้เนื่องจากว่าประทับใจในเรื่องของผลงานของปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับสำหรับ เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ ถือว่ามาได้ค่อนข้างจะถูกทางนะ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราขึ้นมาเราไต่เขาขึ้นมาเนี่ยครับเราเห็นพัฒนาการของสวนทุเรียนสวนนี้นะ คือไม่คิดว่าสวนทุเรียนบนเขามันจะสวยขนาดนี้นะครับก็ถือว่าสวยครับก็
ไม่แพ้สวนอื่นเลย
ไม่แพ้เลยครับนะครับก็การเตรียมต้นครับสะสมอาหารนะครับก็เป็นหัวใจสำคัญของไม้ผลนะครับ กรณีของเกษตรกรที่ต้องการที่จะฟื้นต้นครับหลังการเก็บเกี่ยวก็ต้องใช้สูตรหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ฉีดทางใบของคุณบอยนี่ฉีดกี่รอบได้ใบหนึ่งชุด
ฉีดประมาณสองรอบครับ
สองรอบก็ได้ใบหนึ่งชุดแล้วนะครับแล้วก็ทางดินก็ใช้ฮิวมัสไฟช่วยเพื่อกระตุ้นรากเร่งรากสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาลงสารไปแล้วนะครับรากไม่กินปุ๋ยนะครับรากแห้งไม่กินปุ๋ยแล้วก็ฟื้นต้นยากฮิวมัสไฟทางดินแล้วก็สูตรหนึ่งฟื้นต้นทางใบ
ครับ ช่วยด้วยครับ ครับ
ตอบโจทย์แน่นอน
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ก่อนลงสารหรือว่าลงสารไปแล้ว
ครับ
ถ้าไม่อยากให้ใบไหม้หรือใบมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างใบที่ผิดปกตินะครับคายน้ำสูงๆปุ๋ยน้ำลิกนินไฟสูตรสองครับใช้นะครับใบจะไม่มีอาการไหม้เลยครับ
ฮะ ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็เลี้ยงน้ำไปช่วยนิดนึงท่านจะผ่านวิกฤตเรื่องของใบไหม้ได้แน่นอนนะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอยครับ
ครับ
แล้วก็ ภรรยาใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ คุณอะไรนะ คุณอ้อนครับที่วันนี้นะครับเชิญเราเข้ามาเยี่ยมสวนนะครับแล้วก็ที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ใช่หน้าม้านะครับแล้วก็ไม่ใช่ในเรื่องของตัวแทนของเราแต่ว่า
อ้อนครับ ครับ
เต็มอิ่มไปด้วยความภูมิใจในการใช้สินค้าของบริษัทเรา แล้วก็ทำให้สวนมาถึงวันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับ
แล้ว เราจะมาเก็บผลงานให้ดูเรื่อย
ฮะ ฝากติดตามในเรื่องของผลงาน เพราะว่าเดี๋ยวเราลงมาที่นี่เราจะเข้ามาเยี่ยมนะครับ
ๆครับผม
แล้วก็จะเก็บผลงานทั้งหมดเข้าไปให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ วันนี้เราต้องขอบคุณคุณบอยอีกครั้งครับ
ครับผม
ครับ
คุณอ้อนนะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็คุณศักดิ์สอนครับ
ครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของการทำทุเรียนนะครับก็ลองเปิดใจใช้ดูนะฮะรับรอง
ครับ
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
แล้ว
มือใหม่มือเก่าใช้ได้ทั้งหมดครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็ ติดตามครับว่าจะไปเอาสวนไหนมาให้ชมอีกนะครับมันมีผลงานเยอะแยะนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เหนื่อยครับ เป็นไงบ้างครับกับสวนของพี่บอยที่ใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของบริษัทเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อันนะเต็มผลิตภัณฑ์ของบริษัทเลยทั้งทางดินแล้วก็ทางใบเลยตะลุยสวนกับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟกับจีโน่จับจูดจุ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 ดสวัสดีครับ
โห จะให้ผมเดินกลับนะครับ เดินลงได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห เส้นทางสุดยอดมาก เขาบอกไว้เลยว่าถ้ารถไม่โฟวิวห้ามขึ้นมา แต่ถ้าเป็น